ใน episode ที่แล้วตาลได้พาทุกคนไปทำความรู้จักกับฮันฮักจา ผู้นำสูงสุดของ Unification Church ผู้หญิงที่ถูกยกย่องให้เป็นพระมารดาแห่งสันติภาพ และเป็นศูนย์กลางอำนาจของลัทธิมูนในยุคปัจจุบัน หลังจาก episode แรกออกไป ตาลได้รับคอมเมนต์ว่าอยากทราบเบื้องหลังของ Unification Church ว่ามันมีความไม่โปร่งใสอะไรซ่อนอยู่บ้าง ตาลก็เลยทำ episode นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อขยายจากเรื่องเดิม และพาไปดูอีกด้านหนึ่งของลัทธินี้ ที่ไม่ได้อยู่ในคำสอน แต่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างและระบบของมันค่ะ เดี๋ยวต่อไปในเนื้อหาตาลจะขออนุญาตเรียก Unification Church ว่าลัทธิมูนแทนนะคะ ถึง episode นี้อาจจะไม่มีศพหรือฆาตกรรมที่หวือหวาน่ากลัว แต่ตาลอยากชวนให้ลองคิดว่าคดีที่ตาลกำลังเล่าอยู่เนี่ยคือสาเหตุไม่ใช่ผลลัพธ์ เพราะว่าอาชญากรรมจำนวนมากไม่ได้เริ่มต้นจากความรุนแรงในทันที แต่มันเริ่มจากการใช้อำนาจโดยไม่มีใครตรวจสอบ การเอาศรัทธามาแลกกับเงิน และการทำให้คนจำนวนมากเงียบเพราะกลัว และเมื่อระบบแบบนี้ดำรงอยู่ได้มานานพอ คำถามก็คือมันจะพาเราไปถึงจุดไหน มาค่ะ ตาลจะพาไปสำรวจอาณาจักรธุรกิจเครือข่ายการเงิน และความไม่โปร่งใสของลัทธิมูนแบบละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ไม่ใช่การกล่าวหานะคะ แต่คือการตั้งคำถามกับอำนาจที่ไม่ควรถูกละไว้ เพียงเพราะคำว่าศาสนา ถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อใน episode นี้เลยค่ะ ถ้าตาลกำลังจะบอกทุกคนว่ามีองค์กรหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าศาสนา แต่เป็นเจ้าของทั้งหนังสือพิมพ์ระดับประเทศ สำนักข่าวระดับโลก บริษัทอาหารทะเลที่ครองตลาดซูชิในอเมริกา โรงแรมหรูในนิวยอร์ก โรงงานรถยนต์ในเกาหลีเหนือ และกลุ่มอุตสาหกรรมหนักในเกาหลีใต้ คำถามคือนี่คือศาสนาหรือบริษัทข้ามชาติกันแน่ ก่อนที่จะเจาะไปยังความไม่โปร่งใสต่างๆ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟัง episode ที่ 1 นะคะ ตาลจะขอ recap สั้นๆ กับประวัติของลัทธิมูนนิดนึงค่ะ ลัทธิมูนก่อตั้งโดยซอนมยองมุน ชายที่อ้างว่าได้รับภารกิจจากพระเยซูเพื่อมาสานต่อในสิ่งที่พระเจ้ายังทำไม่สำเร็จ เขาไม่ได้สร้างแค่คำสอนแต่ยังมาสร้างระบบด้วย ระบบของลัทธิมูนถูกออกแบบมาอย่างชัดเจน ผู้นำถูกวางตัวให้เป็นตัวแทนของพระเจ้า คำพูดจึงกลายเป็นสิ่งที่ห้ามตั้งคำถาม สมาชิกไม่ใช่แค่ผู้ศรัทธาแต่ยังเป็นทรัพยากรของระบบ ทั้งแรง เวลา และความภักดี ศรัทธาถูกใช้เป็นเครื่องมือควบคุมความคิด ส่วนเงินคือพลังหลักที่จะทำให้ทุกอย่างเดินต่อ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือวันที่มูนตระหนักว่าศาสนาอย่างเดียวเลี้ยงอาณาจักรแบบนี้ไม่พอ ในปีคศ 1963 ลัทธิมูนก่อตั้งกลุ่มธุรกิจที่ชื่อว่าทงอิลกรุ๊ปในเกาหลีใต้ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของลัทธิมูน เพราะนี่คือเครื่องผลิตเงินหลักที่ทำให้ลัทธินี้อยู่มาได้ยาวนานหลายสิบปี ลัทธิมูนไม่ได้หาเงินจากการบริจาคอย่างเดียว แต่สร้างกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ขึ้นมาเองในชื่อว่าทงอิลกรุ๊ป ในเครือนี้มีบริษัทที่ดูภายนอกแล้วเหมือนธุรกิจปกติทั่วไปเลย ไม่ได้มีคำว่าศาสนาติดอยู่ อย่างแรกคือบริษัทอิลฮวาคอมพานี บริษัทนี้ทำสินค้าโสม เครื่องดื่มสุขภาพ และสินค้าการเกษตรหลายประเภท วางขายจริงทั้งในเกาหลีและญี่ปุ่น รวมถึงส่งออกไปยังตลาดโลก ภาพลักษณ์คือแบรนด์สายสุขภาพ แต่ในความเป็นจริง รายได้จำนวนมากไหลกลับเข้าสู่โครงสร้างของลัทธิ อีกบริษัทหนึ่งคืออิลชินสโตน เป็นธุรกิจหินอ่อนและวัสดุก่อสร้าง ใช้กับโครงการอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก เป็นธุรกิจที่ไม่หวือหวา แต่สร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาว ต่อมาคือทงอิลเฮฟวี่อินดัสทรีซึ่งเป็นบริษัทกลุ่มอุตสาหกรรมหนัก ผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักร และเคยมีรายงานว่าเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทางทหารในอดีต นี่คือจุดที่ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่า ศาสนาจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ตรงนี้ด้วยหรือไม่ ยังมีทงอิลแอร์ซิสเต็มและไซโลที่ทำงานด้านระบบอุตสาหกรรม เทคโนโลยีเครื่องจักร รวมถึงระบบที่เกี่ยวข้องกับอากาศยาน ทั้งหมดนี้ฟังดูแล้วไกลจากคำว่าศาสนามาก และสุดท้ายคือพยองนอง ธุรกิจด้านการเกษตรตั้งแต่ฟาร์มไปจนถึงการแปรรูปอาหาร สิ่งที่น่าสนใจคือ บริษัททั้งหมดที่ตาลพูดมานี้ ไม่ได้ติดป้ายตัวเองว่าเกี่ยวข้องกับลัทธิ พนักงานจำนวนมากก็ไม่ใช่สมาชิกของลัทธิมูนด้วยซ้ำ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แม้จะฟังดูว่าเป็นธุรกิจธรรมดา กำไรที่เกิดขึ้นไม่ได้หยุดอยู่ในแค่บริษัท แต่มันถูกส่งต่อไปยังองค์กรและโครงสร้างที่เชื่อมโยงกับลัทธิมูนโดยตรง และนี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่าลัทธิมูนไม่ได้เป็นแค่ศาสนา แต่คืออาณาจักรธุรกิจที่ใช้ศรัทธาเป็นรากฐาน ถ้าคุณอยู่อเมริกาและชอบทานซูชิ มีความเป็นไปได้สูงมากว่า วัตถุดิบที่คุณได้ทานเข้าไปนั้นอาจจะมาจากบริษัทที่เชื่อมโยงกับลัทธิมูน ซึ่งธุรกิจนี้ใช้ชื่อว่า True World Group หรือ True World Food ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ของอุตสาหกรรมอาหารทะเลในสหรัฐ บริษัทหลักอย่าง True World Food เป็นผู้จัดจำหน่ายอาหารทะเลรายใหญ่ โดยเฉพาะปลาทูน่า ปลาไหล และวัตถุดิบสำหรับร้านซูชิทั่วประเทศ มีแหล่งข้อมูลถึงขั้นบอกว่า ธุรกิจซูชิในอเมริกาแทบเลี่ยงเครือนี้ไม่ได้เลย นอกจากนั้น True World Group ยังขยายไปทำธุรกิจร้านอาหาร ตลาดอาหารญี่ปุ่น รวมถึงโรงแรม และเป็นเจ้าของร้านดังอย่าง Noble Fish ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ไหนใครเคยทานสามารถเม้นมาบอกตาลได้นะคะว่าอร่อยไหม และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ ลัทธิมูนไม่ได้หยุดแค่ปลายทางของอาหาร แต่ยังเข้าไปควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำผ่านกิจการการประมงโดยตรง อย่าง Master Marine ในรัฐอลาบามา และ International Seafood of Alaska และ International Oceanic Enterprises เมื่อเอาภาพทั้งหมดมารวมกัน ลัทธิมูนจึงไม่ได้เป็นแค่ศาสนา แต่กลายเป็นผู้เล่นตัวจริงในอุตสาหกรรมอาหารโลก โดยที่คนทานส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ ลัทธิมูนเข้าใจดีว่าเงินอย่างเดียวไม่เคยพอ ถ้าอยากมีอำนาจจริงๆ ต้องควบคุมการเล่าเรื่องด้วย และนั่นก็คือเหตุผลที่ลัทธินี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่โบสถ์หรือธุรกิจ แต่ขยายอำนาจเข้ามาพื้นที่ในที่ที่สำคัญมากพื้นที่หนึ่ง นั่นก็คือสื่อ และเครือข่ายสื่อที่ลัทธิมูลก่อตั้งขึ้น ใช้ชื่อว่า News World Communication ซึ่งไม่ใช่บริษัทเล็กๆ และไม่ใช่สื่อทางศาสนาอย่างที่หลายคนคิด ภายใต้ในเครือนี้มีทั้งหนังสือพิมพ์ สำนักข่าว และนิตยสารที่ทำงานในระดับประเทศและระดับนานาชาติ หนึ่งในที่ชื่อคนอเมริกันคุ้นหูกันมากก็คือ The Washington Times หนังสือพิมพ์รายใหญ่ในสหรัฐ ที่เคยมีบทบาทสำคัญทางการเมืองอยู่ช่วงหนึ่ง นอกจากนี้ยังมี United Press International หรือ UPI ซึ่งเป็นสำนักข่าวระดับโลก ข่าวจากที่นี่ถูกนำไปใช้ต่อและอ้างอิงในสื่ออีกจำนวนมาก ฝั่งเอเชียเองลัทธิมูลก็มีสื่อในมือเช่นกัน อย่างเซกิเออิลโบร หนังสือพิมพ์รายวันในเกาหลีใต้ และเซไกนิปโป สื่อหนังสือพิมพ์รายใหญ่ในญี่ปุ่น ประเทศที่มีสมาชิกของลัทธิมูลจำนวนมาก และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เครือนี้ยังมีนิตยสารอย่าง World and I รวมถึงหนังสือพิมพ์ในภูมิภาคอื่นๆ เช่น Middle East Times และ Tiempos del Mundo ในลาตินอเมริกา ทั้งหมดที่พูดมานี้ไม่ใช่บล็อกเล็กๆ ไม่ใช่เพจเฉพาะกลุ่ม แต่คือสื่อที่มีอิทธิพลต่อความคิดของสาธารณชนในหลายประเทศทั่วโลก และตรงนี้แหละคือจุดที่หลายคนเริ่มตั้งคำถาม ถ้าองค์กรทางศาสนาเป็นเจ้าของเครือข่ายสื่อขนาดนี้ มีบทบาททั้งในการสร้างข่าว เลือกมุมมอง และกำหนดว่าอะไรควรถูกเล่าหรือไม่ควรถูกเล่า คำถามสำคัญคือ สื่อเหล่านี้จะเป็นกลางได้แค่ไหน เมื่อเจ้าของมีศรัทธา อุดมการณ์ และผลประโยชน์ของตัวเองอยู่เบื้องหลัง และนี่คืออีกหนึ่งชิ้นส่วนของอาณาจักรลัทธิมูลที่ไม่ได้ใช้คำสอน แต่ใช้การเล่าเรื่องเป็นเครื่องมือของอำนาจ ถ้าเรายังคิดว่าลัทธิมูนเป็นแค่กลุ่มศาสนา มีโบสถ์ มีพิธีแต่งงานหมู่ ภาพจำนั้นอาจจะเล็กไปมาก เพราะในโลกของธุรกิจ ลัทธิมูนเคยเป็นเจ้าของนิวยอร์กเกอร์โฮเทล โรงแรมขนาดใหญ่ใจกลางนิวยอร์ก อาคารประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่บนถนนสายหลัก ไม่ใช่แค่โรงแรมเงียบๆ แต่เป็นอสังหาริมทรัพย์ระดับแลนด์มาร์คที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งจัดงานอีเวนต์และศูนย์รวมของผู้มีอิทธิพลจำนวนมาก นอกจากโรงแรม ลัทธิมูนยังมีบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐ ที่ทำหน้าที่พัฒนาและถือครองทรัพย์สิน ทั้งอาคาร สำนักงาน และธุรกิจบริการ ในรูปแบบที่ดูไม่ต่างจากกลุ่มทุนข้ามชาติทั่วไป ชื่อบริษัทอาจไม่ได้มีคำว่าศาสนาอยู่เลย แต่เงินทุนกลับโยงกลับเข้าไปยังโครงสร้างเดียวกันทั้งหมด และถ้าฟังแล้วคิดว่าอเมริกาเนี่ยมันสุดแล้วนะคะ จริงๆมีสุดกว่านี้อีก และทำให้หลายคนอึ้งจริงๆ ก็คือการที่ลัทธิมูนสามารถเข้าไปทำธุรกิจในเกาหลีเหนือ ใช่ค่ะทุกคน ลัทธิมูนทำธุรกิจในเกาหลีเหนือด้วย หนึ่งในกรณีที่ชัดที่สุดก็คือพยองฮวามอเตอร์ โรงงานผลิตรถยนต์ที่ตั้งอยู่ในประเทศ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการปิดประเทศ และไม่เปิดให้ทุนต่างชาติเข้าไปง่ายๆ นี่ไม่ใช่แค่การส่งออกสินค้า แต่เป็นการร่วมลงทุนโดยตรงกับรัฐบาลเผด็จการเกาหลีเหนือ ทำงานภายใต้ระบบที่แม้แต่บริษัทใหญ่ยักษ์ระดับโลกก็ยังไม่สามารถเข้าไปแตะได้ คำถามก็คือ องค์กรศาสนาแบบใดที่สามารถทำธุรกิจได้ทั้งในประเทศเสรีนิยมสุดขั้วอย่างสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงในรัฐปิดอย่างเกาหลีเหนือในเวลาเดียวกัน คำถามถัดไปคือ นี่คือพลังของศรัทธาหรือพลังเครือข่ายอำนาจและเงินทุนที่ถูกวางแผนมาเป็นอย่างระบบกันแน่ เมื่อศาสนาไม่เพียงแต่สอนความเชื่อ แต่สามารถต่อรองกับรัฐและเข้าถึงผู้นำข้ามเส้นแบ่งทางอุดมการณ์ได้ ตรงนี้เองที่ลัทธิมูนไม่ได้ถูกมองเป็นแค่ศาสนาอีกต่อไป แต่มันคือองค์กรที่เล่นอยู่บนกระดานอำนาจโลกจริงๆ อดีตสมาชิกของลัทธิมูนจำนวนมากจากหลายประเทศและหลายช่วงเวลาให้ข้อมูลตรงกันอย่างน่ากลัวว่า สิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่แค่การบริจาคด้วยความสมัครใจจริงๆ หลายคนเล่าว่าพวกเขาถูกกดดันให้เพิ่มเงินเรื่อยๆ ไม่ใช่จ่ายแค่ครั้งเดียวจบ แต่เป็นการให้ซ้ำให้ต่อ ให้จนกว่าจะถูกบอกว่าพอแล้ว และความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่เหตุผลค่ะ เพราะการไม่ให้เงินไม่ได้ถูกอธิบายแค่ว่าคุณยังไม่พร้อมช่วยองค์กร แต่มันกลับกลายถูกตีความว่าคุณกำลังทำร้ายบรรพบุรุษของตัวเองอยู่นะ และกำลังตัดโอกาสในการไถ่บาป หรือกระทั่งทำให้ดวงวิญญาณของครอบครัวเนี่ยต้องทนทุกข์อยู่ในโลกแห่งความตายสำหรับคนที่เชื่อนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือความกลัวระดับรากลึก กลัวว่าการปฏิเสธเงินจะกลายเป็นบาปที่ย้อนกลับมาทำร้าย พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้กระทั่งลูกหลานในอนาคต ผลลัพธ์ก็คือมีครอบครัวที่จำนวนไม่น้อยเลยค่ะ หมดตัวแล้วก็ล้มละลาย บางคนนะคะขายบ้านขายที่ดิน กู้เงินมาถวาย ด้วยความหวังว่านี่คือการปกป้องครอบครัวในเชิงจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่อดีตสมาชิกพูดตรงกันอย่างหนึ่งก็คือ พวกเขาไม่เคยรู้ว่าเงินทั้งหมดนั้นถูกเอาไปทำอะไร ไม่มีงบการเงินให้ดู ไม่มีรายงานรายรับรายจ่ายสาธารณะ ไม่มีหน่วยงานอิสระเข้าตรวจสอบ และไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่า เงินบริจาคของศรัทธาชนไหลไปที่ไหนบ้าง ทั้งหมดนี้ทำให้ศรัทธาไม่ได้เป็นแค่ความเชื่ออีกต่อไป แต่มันกลายเป็นระบบเก็บเงินที่ไม่ต้องผ่านกฎหมาย ไม่ต้องเสียภาษี และไม่ต้องรับผิดชอบต่อใคร พูดกันตรงๆเลยนะคะ มันคือภาษีรูปแบบหนึ่ง ภาษีที่ไม่มีใบเสร็จ ไม่มีเพดาน และไม่มีสิทธิปฏิเสธสำหรับคนที่ยังเชื่ออยู่ข้างใน และนี่ค่ะ คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า ความไม่โปร่งใสของลัทธิมูลไม่ใช่แค่ปัญหาทางศาสนา แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ทำลายชีวิตคนได้จริงๆ ลัทธิมูลอาจจะบอกว่าทุกอย่างที่ทำคือทำไปเพื่อสันติภาพของโลก แต่พอมองให้ดีๆ ศาสนา ธุรกิจ สื่อ การเมือง มันกลับไปรวมอยู่ที่กลุ่มเดียวกันทั้งหมด แล้วถ้าความศรัทธาต้องแลกกับการถูกควบคุม ถูกทำให้กลัว และไม่เคยรู้เลยว่าเงินหายไปไหน ตรงนี้มันยังเรียกว่าศาสนาได้อยู่ไหม หรือจริงๆแล้วมันคืออำนาจที่ใช้แค่ศรัทธาเป็นเครื่องมือ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องที่ตาลนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเคยได้ยินเรื่องของลัทธิมูลในมุมอื่น คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้ถ้ามีตรงไหนที่ตาลตะกุกตะกักไปอ่านผิด หรือว่ามีเนื้อหาข้อมูลนะคะที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และถ้าคุณยังสนใจเรื่องอำนาจความเชื่อหรือคดีฆาตกรรมอาชญากรรมต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง CRIMETAN ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใน episode หน้าขอบคุณค่ะ